Haven't we met? You're some kind of beautiful stranger. You could be good for me. I have a taste for danger. If I'm smart.
Hi there สวัสดีค่ะ นี่เก๋เองนะคะ จาก PK Blog หรือว่าที่คนรู้จักกันใน G Bun from K Little Penky วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะ ขอโทษทีค่ะที่หายไปนาน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำวิดีโอเลย เพราะว่า ยุ่งทั้งงาน full time แล้วก็เรียนด้วยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาได้ทำอะไรอย่างนี้มากมาย วันนี้เก๋ก็จะมาโชว์ทุกคน Tutorial เกี่ยวกับsmoky eye นะคะ ที่ดังที่ได้ เห็นไปในภาพที่เก๋โชว์ก่อนที่จะเข้ามาในนี้ค่ะ เทคนิคนี้เก๋ได้ไปเรียนรู้มาจากIllamasqua นะคะ เพราะว่า Illamasqua เขามีbranch มี ร้านที่ลอนดอนอยู่ที่หนึ่ง อยู่ใกล้ๆแถว Oxford Street Oxford Circus นะคะ ก็มันเป็นการเรียนฟรีค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีทีมงานที่แล้วก็ที่เป็น Makeup Artist ที่จะมาโชว์ว่าเขาจะสอนเทคนิคต่างๆ มากมาย วันนั้นเนี่ยเราก็ เรียนเทคนิคหลายอย่างด้วยกัน ก็อย่างแรกเลยที่เก๋มาไม่ทัน เพราะว่าเพิ่งเลิกงานเนี่ยก็คือ ลงรองพื้น แต่ก็ได้คุยกับทีมงานเขาในระหว่างช่วงเวลาเบรกเขาก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับอันนั้นมาเขาสอนเกี่ยวกับการ define eyebrow ซึ่งเป็นการทำคิ้วเราเนี่ย stand out โดยที่ วิธีการใช้คอนซีลเลอร์แล้วก็โทนสีนะคะ เพื่อทำให้ สร้างมิติให้กับคิ้วแล้วก็ใบหน้าด้วย ส่วนอีกอันนึงที่เกดชื่นชอบมากที่เขาโชว์เนี่ยก็คือจะเป็นพวกการทำ smoky eye แต่วิธีการสอนของเขาเนี่ย มันเข้าใจง่ายมาก แล้วเทคนิคเขาก็ ง่ายๆมากเลยค่ะแบบด้วยการใช้ ดินสอนะคะ ก็คือร่างรูปร่างก่อน เดี๋ยวเกก็จะไปโชว์นะคะว่าเขาทำกันยังไง แต่อยากจะบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เก๋ adapt เปลี่ยนแปลงดัดแปลงเทคนิคของเขา เพื่อที่จะมาสุดกับวิธีการใช้ของเก๋เอง ดังนั้นก็จะมีเทคนิคที่ปะปนกันไปทั้งของเขาด้วยแล้วก็ของเก๋ด้วย ถ้าชอบยังไงก็ติดตามกันเลยค่ะ
Primer ที่ใช้วันนี้เป็นของ Korres ค่ะ ตัวนี้ เป็นสารสกัดมาจากลูกทับทิมนะคะ อันนี้ซื้อมาจากอเมริกาค่ะ แต่ใครจะใช้ Primer ตัวไหนอันไหนก็ได้ค่ะ อันนี้เราไม่จำกัด ตัวต่อไปนี้คือLong Wear Cream Shadow จาก Bobbi Brown สี bone ค่ะ เก๋ใช้ทาประจำใต้คิ้วนะคะ เพื่อให้มันสว่างขึ้น ตัวต่อมานี่ของ Illamasqua เป็นPure Cream Pigment นะคะ เก๋จะใช้กับแปรง Foundation ทาไปบนเปลือกตา เพื่อที่จะเป็นคล้ายๆ primer กับตาเลยก็ได้ค่ะ เพราะตัวนี้เป็นชนิดครีมเกลี่ยง่าย ส่วนอันนี้คือ MAC นะคะ Concealer ค่ะ ตัวนี้มี Moisturizer มากเหมาะสำหรับคนที่มี ร่องใต้ตาเหมือนเก๋ ส่วนอันนี้เป็น Pencil medium pencil ของ Illamasqua นะคะ สี sorceress นะคะ ก็เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ร่างเข้าไปตามภาพนะคะ อย่างที่เห็นเลย แล้วก็ ทำไปให้ได้เป็น shape ตัว V โค้งๆค่ะ หลังจากนั้นก็เอาแปรงที่เราถนัดเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เป็นแปรงของEstee Lauder นะคะ อันนี้เก๋ใช้ค่อยๆ blend ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็คือ blend ให้สีมันฟุ้งกระจายไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราลง base cream ที่ตาแล้วเราก็มาลงดินสอเนี่ย มันจะทำให้การเกลี่ยเนี่ย ง่ายขึ้น อันนี้เป็น eyeshadow palette ของ Grimas นะคะ เก๋ก็ใช้สีน้ำตาลเข้มที่สุดนี่แหละค่ะ ทาลงไป ทับไปแล้วก็ blend ไปเรื่อยๆนะคะ ดังที่เห็นเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาใช้สีน้ำตาลอ่อนดังภาพนะคะ ทาเข้าไป เหนือพับตานะคะ แล้วก็ระหว่างพับตาแล้วก็ระหว่างใต้คิ้ว แต่ว่าอย่าให้มันเลยมากจนไปถึงใต้คิ้ว แล้วก็ใช้แปรงที่สะอาดเนี่ยค่ะ ค่อยๆช่วย blend ไป ต่อมาเราก็ใช้สีน้ำตาลที่สว่างที่สุดใน palette อันนี้นะคะ ทาเข้าไป เลื่อนขึ้นไปข้างบนของจากอันที่เราเพิ่งทาไปเมื่อกี้อีกทีนึง อันนี้มันก็จะคล้ายๆเหมือน transition color นะคะ ที่ไปช่วย ในการเปลี่ยนแปลงของสีระหว่างสีขาวที่สุดกับสีน้ำตาลเข้มที่สุดที่เราเพิ่งทำไป หลังจากนั้นเก๋ก็จะใช้ อันนี้มันจะเป็นออกครีมขาวนะคะ ทาเข้าไปข้างใต้ตาค่ะ ตัวนี้มันก็จะเป็นการช่วย สร้างมิติให้กับใต้คิ้วนะคะทำให้ เวลาเราลงคิ้วไปแล้วเนี่ย คิ้วมันจะโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็ ทั้งซ็อกเก็ตตาก็จะดูมีมิติมากขึ้น ต่อมาที่ใช้คือmedium pencil จาก Illamasqua ตัวนี้ชื่อว่าสี Sophie นะคะ เป็นสีดำสนิทค่ะ ตัวนี้เกดจะใช้ทา บนขอบตานะคะ แล้วก็จะพยายามเขียนให้ชิดขอบตามากที่สุดค่ะ แต่ละคนก็จะมีเทคนิคแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็คือที่เก๋ใช้ก็คือพยายามจะมองลงด้านล่างนะคะ จะพยายามไม่หลับตาปีจนเกินไป แล้วเราก็จะใช้ดินสอเนี่ยทามาจน ครึ่งทางบนเปลือกตาเลยนะคะ เพื่อที่ หลังจากเราทามาครึ่งเปลือกตาอย่างพอใจแล้วก็จะเห็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ เก๋ก็จะใช้แปรงของ Estee Lauder อย่างที่เคยนะคะ มาค่อยๆ blend ไปค่ะ blend ให้ฟุ้งๆ แล้วหลังจากนั้นเก๋ก็จะใช้ดินสออันเดิมเนี่ยแหละค่ะ มาเขียนตรงขอบตาด้านล่าง หลังจากนั้นเก๋ก็จะใช้แปรงหัวกลม จุ่มเข้าไปที่ eye shadow สีน้ำตาล แล้วก็เอามาใช้ช่วยในการ blend สีให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าสีดำบางทีมันอาจจะ intense มากไป แล้วก็ใช้สีน้ำตาลมาช่วย soften it up นะคะ เสร็จแล้วเก๋ก็จะใช้ eye shadow สีดำของ Bourjois นะคะ Bourjois Intense Black Number 3 นะคะ เพื่อเป็นการคัดเบ้าตาทาไปที่พับตาแล้วก็ blend ขึ้นไปเหนือพับตาเล็กน้อย อันนี้เป็นeye dust จาก Makeup Store สีนี้ชื่อสีว่า Hot นะคะ อันนี้เราก็มันจะเป็นออกสีวิ้งวิ้ง shimmer นิดๆ เก๋ก็จะทาลงไปบนเปลือกตาเลยค่ะ ทาทับไปเลยนะคะ แล้วก็ ในการใช้สีดำเนี่ยเป็น base จะทำให้ไอ้พวก glitter แล้วก็สีสว่างเนี่ยมัน pop up มากขึ้น ส่วนอันนี้สีที่เก๋ใช้ชื่อว่าสี Misty Forest นะคะ มาจาก Makeup Store เหมือนกัน เก๋จะใช้ทาไปตรงที่หางตานะคะ แล้วก็blend ขึ้นมาบรรจบกับสีสว่างกว่าหรือสี Hot เนี่ยแหละค่ะ หลังจากนั้นใช้ Eye Shadow สีดำของ Bourjois นะคะ Intense Black ทาเข้าไป ตรงที่หางตาอีกทีหนึ่งเพื่อที่เป็นการคัดเบ้าตาและทำให้เส้นตรงระหว่างที่คัดเบ้าตาเนี่ย ดูมีมิติมากขึ้น อันนี้เก๋ก็กรีดตานะคะ ก็ร่างเส้นค่ะอย่างที่เห็นนะคะร่างเส้นโดยใช้ขอบตาล่าง แนวโค้งของขอบตาล่างเป็น guideline นะคะ ในการทำ ขอบตา เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เส้นจากตาบนเนี่ยตามเส้นตาบนเนี่ยมันจะทำให้หางตาตก แต่ถ้าใช้จากหางตาล่างมันจะทำให้หางตาเราตวัดขึ้นไปโดยธรรมชาติ หลังจากนั้นเก๋ก็จะเติมเส้นให้เต็มด้วยเจลอายไลเนอร์อันเดิมเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เก๋ใช้ของ Inglot นะคะ แล้วก็แปรงที่ใช้นี่คือแปรงอายไลเนอร์ของ Chanel เสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ความหนานี่ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ไม่จำกัด อันนี้เก๋ใช้ Precision Ink สี Abyss จาก Illamasqua มาทาทับตัว gel liner เพื่อให้เส้นเนี่ย มีความคงทนมากขึ้น แล้วก็กันน้ำกันแดดกันฝนก็ว่ากันไปค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ เส้นตาเนี่ยก็จะเข้มขึ้นด้วย แล้วก็มีมิติค่ะ ก็จะทำให้ เส้นตาเราดูโดดเด่นมากขึ้นนั่นเอง ต่อไปอันนี้เก๋เริ่มทำคิ้วนะคะ ใช้ สี 78 จาก Inglot ค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องร่างเส้นคิ้วก่อนนะคะ ปกติเก๋จะร่างเส้นบนก่อนค่ะ แล้วก็มาทาเส้นล่าง เก๋จะเริ่มทำทุกอย่างจากหางคิ้ว แล้วก็ไล่ขึ้นมา บนหัวคิ้ว ก็เก๋พยายามจะเว้น ที่ว่างบนหัวคิ้วไว้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะดูแบบเข้มเกินไปดูไม่ธรรมชาติ เพราะอันนี้หลังจากที่เก๋ เติมเต็มเส้นต่างๆแล้ว ด้วย gel liner เนี่ย เก๋ก็จะมาใช้cotton bud เนี่ยแหละค่ะ ทำความสะอาดไอ้เส้นที่มันเกินออกมานิดนึง อันนี้เป็นKate Design Brow นะคะ Design Eye Brow เก๋ก็จะใช้แบบแป้งฝุ่นเนี่ยแหละค่ะ มาช่วย ทาเข้าไปบนหัวตาเพื่อที่จะ soften up the look นะคะทำให้ look soft ขึ้นทำให้เส้นดูไม่แข็งเกินไป และอีกอย่างเพราะว่าตัว gel liner เนี่ย มันค่อนข้างจะเข้ม การที่เอา พวกแป้งฝุ่นมาช่วยเนี่ย มันก็จะทำให้สีเนี่ย light ขึ้นมา สีเนี่ยอ่อนลง อันนี้ก็เป็นมาสคาร่า brow นะคะทำให้เส้นขนคิ้วเนี่ย ไม่ขยับไปไหน และอีกอย่างอันนี้แบบมันเป็นสีด้วยก็จะทำให้ สีของคิ้วเนี่ยอ่อนลงไม่เข้มจนเกินไป เสร็จแล้วค่ะก็จะเห็นได้ว่าการเขียนคิ้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้เก๋ก็จะมาปัดมาสคาร่าค่ะ มาสคาร่าที่เก๋ใช้ตัวนี้เป็นของeyeko นะคะ เราต้องดัดขนตาก่อนอื่นเลยนะคะ แล้วที่เก๋ใช้นามบัตรมากันข้างหลังขนตาเนี่ย เพราะว่าเก๋เป็นคนที่ซุ่มซ่ามมาก บางทีเวลาทาไปแล้วเนี่ยมาสคาร่ามันอาจจะไปแปะติดข้างใต้บนเปลือกตาได้ ดังนั้นมันก็จะช่วยป้องกันได้ในอีกระดับหนึ่ง ตัวนี้เป็น cream shadow ของChanel นะคะ สี Fantasme ตัวนี้ชอบมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่เก๋จะใช้ ทาเข้าไปบนหัวตา แล้วก็ข้างใต้หัวตาตรงตาด้านล่างเนี่ยมากที่สุด ส่วนอันนี้คือของ Illamasqua สี Beguile นะคะ ตัวนี้เก๋ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็จะมาช่วย Creating these wing ประกายใต้ตาของเรานะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ ใครที่อยากให้ดวงตาดูน่าหลงใหลมากขึ้นก็ควรจะติดขนตาปลอม เพื่อเข้าไปช่วยเสริมความว้าวให้กับดวงตานะคะ แต่อันนี้เก๋ไม่ได้ติดก็ต้องขอโทษอีกทีนึงค่ะ ใช้ All Mix Concealer ของ The Makeup Store นะคะ ตัวนี้เป็น สีที่ออกค่อนข้างเขียว เพื่อมาช่วย neutralize สีแดงนะคะ ของพวกสิวอะไรต่างๆ จุดด่างดำ ส่วนอันนี้เป็น All Mix Concealer สี Dark นะคะ ซึ่งเป็นสีที่เข้มกว่า สีตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยในการ blend ให้เจ้าตัว concealer ที่ออกสีเขียวๆเนี่ย blend เป็นสีเดียวกับสีใบหน้าเราค่ะ เกจะใช้นิ้วค่อยๆ แตะแล้วก็ blend ไปเรื่อยๆนะคะ พยายามจะไม่เกลี่ย ไม่งั้นตัวครีมเนี่ยมันก็จะละลายหายไปหมดเลยค่ะ ต่อไปก็จะใช้รองพื้น Skin Foundation ของ Illamasqua นะคะ เก๋จะใช้วิธีการค่อยๆ dot ค่ะ บางทีจะบีบใส่บนมือก็ได้ แต่ว่าวิธีการทาในแบบนี้เนี่ย มันก็จะช่วยประหยัดนะคะปริมาณของผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ได้ค่ะ ก็จะ dot สีสว่างบนกลางหน้าอย่างที่เห็น และอันนี้เก๋ก็จะเริ่ม dot สีที่เข้มกว่าเนี่ยตรงรอบนอกของใบหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างมิติอีกอย่างหนึ่งให้แก่ใบหน้าของเราก่อนที่จะใช้bronzer เลยก็ว่าได้ อันนี้ใช้แปรงของ Real Technique นะคะFace Expert Brush ค่ะ แล้ววิธีการทาเนี่ย เก๋ก็ค่อยๆ ตรงไหนที่เก๋ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เนี่ย เก๋ก็จะใช้วิธีการปัดนะคะ แต่ตรงไหนที่เก๋ทาคอนซีลเลอร์เข้าไป เก๋ก็จะใช้วิธีการแตะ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 เอาจะไม่เกลี่ย อย่างที่เห็นเลยนะคะ พยายามจะไม่เกลี่ยนะคะ ถ้าเกลี่ยแล้วก็ตัวคอนซีลเลอร์ที่เราทาไปก่อนหน้านี้ มันก็จะไม่อยู่ในที่ที่เราอยากให้มันปกปิด แล้วก็เวลาทาเนี่ยก็อย่าลืมตรงหูด้วยนะคะ blend ให้ดีๆ อย่าลืมตรงใต้คางด้วย blend อย่าให้มันมีลาย ถ้าไม่งั้นเราก็จะเหลือไว้แต่ไอรอยขีดๆระหว่างหน้าเนี่ย ซึ่งมันก็จะดูไม่ดี ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เกดจะใช้เนี่ยนะคะ ก็ ต่อไปก็คือกระดาษทิชชู่เนี่ยแหละค่ะ ซับความมันส่วนเกินจากรองพื้นนะคะ ออกให้หมดค่ะ ซับก่อนที่เราจะทาแป้งค่ะ ก่อนอื่นเก๋ก็จะลงครีม blusher ของ Illamasqua สี Seduce นะคะ เหตุผลที่ใช้แปรงของ Real Technique เนี่ย เพราะว่าแปรงนี้มันไม่เอาผลิตภัณฑ์มากจนเกินไปมาไว้บนหน้าเรา มันก็จะทำให้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็จะไม่เข้มเวอร์เกินไป แล้วก็blend ง่ายด้วย แป้งวันนี้ที่ใช้เป็น Mineralize Skin Finish ของ MAC นะคะ ใช้ แปรงของ Real Technique อีกเช่นเคยค่ะ เพราะว่าแปรงไอตัวนี้เนี่ยมันเล็กขนาดพอเหมาะดีกับ ส่วนที่เราต้องการบนใบหน้าของเรา ส่วน contour ตัวนี้เป็นของ Sleek Makeup นะคะ Contour and Highlighting Kit แล้วก็จะใช้แปรง Stippling Brush เนี่ยแหละค่ะ ลงไปให้ทั่วตรง contour เหตุผลที่ใช้เก๋ชอบใช้แปรงพวกนี้เนี่ย เพราะว่าปลายของแปรงพวกนี้เนี่ย มันเป็นปลายที่ไม่แน่นเกิน แล้วเวลาลงไปเนี่ย มันทำให้วิธีการเกลี่ยใบหน้าของเราเนี่ย เป็นธรรมชาติมากขึ้น flawless ไม่มีเส้นไม่มีลาย แล้วก็มันจะให้ result ที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้ contour ตรงจมูกด้วยNARS นะคะ เป็น contour ของ NARS เพราะว่าสีอันนี้เก๋ใช้ contour บนใบหน้าไม่ได้ไม่ขึ้นค่ะ แล้วก็จะใช้ Pure Pigment ของ Illamasqua สี Beguile นะคะ ที่ใช้เข้าไปใต้ตาเนี่ยแหละค่ะ มาใช้ทาตรงโหนกแก้ม เพื่อเป็นไฮไลท์ เพราะตัวนี้เวลาทาไปแรกๆอ่ะมันจะดูกากเพชรเกิน แต่ว่าทิ้งไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะเริ่มซึมไปเข้ากับใบหน้า ส่วนการไฮไลท์ตรงจมูก ปากคางแล้วก็หน้าผากเนี่ย เก๋ก็จะใช้ของ MAC นะคะ Extra Dimension สี Whisper of Glit ค่ะ เป็นสีที่เก๋ชอบมากที่สุดเลยในตอนนี้ การไฮไลท์และ contour ใบหน้าทำให้หน้ากลมๆของเราเนี่ยมีมิติมากขึ้นค่ะ และอันนี้ก็เป็น lip palette ที่เก๋ทำขึ้นเองนะคะ และสีที่จะใช้ในวันนี้เป็นสีลิปสติกของ Bobbi Brown ค่ะ สี Salmon นะคะ number 2 ก็สีออกสีแซลมอนอย่างที่ว่าเลยค่ะ แล้วก็สีสวยมาก เพราะว่าอันนี้เก๋แต่งตาค่อนข้างเข้ม แล้วก็อยากจะได้ปาก nude nude หน่อยนะคะ ก็ค่อยๆทาเข้าไปใช้อันนี้ใช้ lip brush ของ Bobbi Brown เช่นเดียวกันค่ะ เทคนิคของแต่ละคนก็ต่างกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
แล้วก็ขอบคุณมากเลยค่ะสาวๆทุกคนที่ติดตามเก๋มาตลอด ถ้าเกิด ชอบลุคนี้ยังไงก็อยากให้สาวๆเอาไปลองใช้ดูนะคะ ถ้าใครมีเทคนิคยังไงอะไรยังไงเนี่ย เอามาแชร์กันได้เลยนะคะ เก๋ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า คนอื่นเนี่ยทำ smoky eye ของตัวเองยังไง ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเสียง ออกจะประหลาดนิดนึง เพราะว่าเก๋เป็นหวัดตั้งแต่คริสต์มาสมาจนถึง New Year จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หายเลย ก็ทำให้กล่องเสียงอาจจะดูเหมือนผู้ชายไปบ้างนิดนึง ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า พูดอะไรจับประโยคอะไรเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจ บางคนก็คิดว่าทำไมเธอพูดภาษาไทยไม่ชัด เพราะว่าเราอยู่ที่นี่มานานและอีกอย่างหนึ่งก็ตอนนี้แม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วย ก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียวมาโดยตลอดประมาณ7 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นเมื่อคุณ ต้องพูดภาษาอังกฤษทุกวันแม้แต่คนที่ทำงาน แม้แต่เขาจะมาจากประเทศอื่นเขาก็ยังพูดภาษาอังกฤษ ก็เลยทำให้เก๋อาจจะติดติดขัดขัดไปบ้างในบางคำไม่ใช่ว่าอยากจะดัดจริตหรือว่าพูดอะไรอย่างนี้อังกฤษทำไทยทำไม่ใช่อย่างนั้นเลย เพราะว่ามันเป็น natural ของเราไปแล้ว แล้วเวลาการคิดของเรามันก็จะเป็นอย่างนั้นด้วย อยากจะขอบคุณทุกๆ คนมากเลยนะคะ ที่ติดตามผลงานที่ผ่านๆมาของเก๋ แล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ทำวิดีโอหลาย ๆ อัน เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยจริงๆใจจริงอะอยากทำให้ได้ทุกวัน แต่ว่าเวลา 24 ชั่วโมงใน 1 วันเนี่ย รู้สึกว่ามันไม่พอเลย ยังไงก็ see you later guys and have a happy new year. Thank you for watching. สวัสดีค่ะ Bye.